ตอนนี้เนี่ย AI มันก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเราแบบเต็มตัวแล้วนะครับ แล้วมันก็กำลังจะเปลี่ยนโลกทั้งใบเลย แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่าใครกันล่ะที่เป็นคนตัดสินใจว่าเทคโนโลยีสุดล้ำตัวนี้จะถูกเอาไปใช้ทำอะไร ในการเจาะลึกครั้งนี้ เราจะมาสำรวจสถานะของ AI ที่มีความรับผิดชอบในปี 2025 โดยอ้างอิงจากรายงานของ All Tech Is Human ซึ่งเป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไร ที่อยากจะเห็นอนาคตของเทคโนโลยีที่ดีกว่านี้ครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่คำถามที่ผมว่ามันสำคัญที่สุดเลยนะ ก็คือใครเป็นคนกำหนดเป้าหมายของ AI แล้วชีวิตของเราในอนาคตเนี่ยจะมีหน้าตาเป็นยังไงภายใต้อิทธิพลของมันคำถามนี้เลยครับคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยก็ว่าได้ และคำตอบของมันจะส่งผลกระทบต่อชีวิตของพวกเราทุกคนอย่างแน่นอน
ครับ และนั่นก็คือคำถามสำคัญของยุค AI เลย ซึ่งก่อนที่เราจะไปหาคำตอบกันเนี่ย เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่า เอ๊ะ แล้วหลักการอะไรล่ะ ที่มันกำลังกำหนดทิศทางของ AI อยู่ในทุกวันนี้ ซึ่งนี่จะเป็นรากฐานสำหรับทุกเรื่องที่เราจะคุยกันต่อไปครับ
คำพูดของคุณวิลาสธานี่คมคายมากเลยนะครับ คือประเด็นสำคัญที่ซ่อนอยู่มันคืออย่างนี้ครับ ทางออกของปัญหา AI เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเทคโนโลยีอย่างเดียวนะ แต่มันอยู่ที่การสร้างสิ่งที่เราเรียกว่า โครงสร้างพื้นฐานของภาคประชาสังคมที่มันต้องแข็งแกร่งพอ พูดง่ายๆเลยนะ ลองนึกภาพตามนะครับ มันก็เหมือนกับว่าเรามีรถยนต์แล้ว เราก็ต้องมีกฎจราจร มีถนน มีไฟแดง เพื่อให้แน่ใจว่าทุกคนจะใช้รถได้อย่างปลอดภัย กับ AI ก็เหมือนกันเลยครับ เราต้องมีโครงสร้างพวกนี้มากำกับดูแล เพื่อให้เทคโนโลยีมันรับใช้คนจริง ๆ ไม่ใช่กลับกัน โอเค แต่ก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ย เราต้องยอมรับความจริงกันก่อนว่า ตอนนี้เรากำลังเผชิญกับความเสี่ยงอะไรบ้าง ที่มันเกิดขึ้นจริง แล้วก็เร่งด่วนมากๆด้วย นี่ไม่ใช่เรื่องของอนาคตไกลๆเลยนะครับ แต่มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว ตอนนี้ เดี๋ยวนี้ แล้วก็กำลังแรงขึ้นเรื่อยๆด้วย
อย่างแรกเลยการฉ้อโกงสังเคราะห์ ฟังดูอาจจะยากนะครับ แต่มันคือการที่ AI กำลังทำให้การหลอกลวงเนี่ยมันง่ายขึ้นมากจนกลายเป็นระดับอุตสาหกรรมไปแล้ว โดยเครื่องมืออย่างการโคลนเสียง ลองนึกภาพตามสิครับ จู่ๆก็มีโทรศัพท์เข้ามา เป็นเสียงของคนในครอบครัวเราเลยนะ บอกว่ากำลังเดือดร้อนต้องการเงินด่วน เสียงที่มันเหมือนเป๊ะจนเราแยกไม่ออกเลย เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นแล้วจริง ๆ นะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายไปทั่วโลกเลยด้วย
ต่อมาครับ การสอดแนมด้วยข้อมูลชีวมิติ คือการที่การสอดส่องแบบล่วงล้ำความเป็นส่วนตัวเนี่ย มันค่อยๆ กลายเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันของเรา อย่างการใช้เทคโนโลยีจดจำใบหน้าที่สนามบิน ฟังดูมันก็สะดวกดีใช่ไหมครับ แต่ในอีกมุมหนึ่งมันก็หมายความว่าข้อมูลที่มันส่วนตัวสุดๆของเรากำลังถูกเก็บรวบรวมไป แล้วยิ่งเราชินกับเรื่องพวกนี้มากเท่าไหร่ มันก็เหมือนเรากำลังเปิดประตู ให้การสอดส่องในรูปแบบอื่นๆ ที่มันจะกว้างขวางขึ้นในอนาคต โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลย แล้วก็อีกความเสี่ยงหนึ่งที่น่ากังวลไม่แพ้กันเลย ก็คือความเสี่ยงด้านจิตใจ โดยเฉพาะกับคนรุ่นใหม่ๆ ที่ตอนนี้เนี่ยหันไปพึ่งพาเพื่อนที่เป็น AI กันเยอะขึ้นมาก เพื่อหาคนคุย เพื่อรับการสนับสนุนทางอารมณ์ คือมองเผินๆมันก็อาจจะดูไม่มีอะไรใช่ไหมครับ แต่ลองคิดดูดีๆ มันอาจจะนำไปสู่ภาวะพึ่งพิง จนอาจจะไปขัดขวางการพัฒนาทักษะการสร้างความสัมพันธ์กับคนจริง ๆ ในชีวิตจริงไปเลยก็ได้
ซึ่งผลกระทบระยะยาวของเรื่องนี้เนี่ย เอาจริง ๆ เราก็ยังไม่รู้กันเลยด้วยซ้ำ
ทีนี้ความเสี่ยงย่อยๆ ที่เราพูดถึงกันเมื่อกี้ เราสามารถจัดเป็นกลุ่มใหญ่ ๆ ได้แบบนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัย ความเป็นส่วนตัว ความน่าเชื่อถือของข้อมูล การเข้ามาแทนที่แรงงานคน หรือแม้กระทั่งการที่อำนาจทางเศรษฐกิจมันไปกระจุกตัวอยู่ไม่กี่ที่ แล้วก็ภาระต่อสภาพภูมิอากาศด้วย สิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือ ปัญหาทั้งหมดนี้มันเชื่อมกันหมดเลยนะครับ อย่างข่าวปลอมเนี่ยมันกระทบทั้งความมั่นคง และก็ความเป็นธรรมของการเลือกตั้งได้เลย เห็นไหมครับว่ามันเป็นโจทย์ที่ซับซ้อนมากๆ ที่คนในวงการ AI ที่มีความรับผิดชอบ พยายามจะแก้กันอยู่
เอาละ เราเห็นภาพปัญหาและความเสี่ยงกันไปแล้วใช่ไหมครับคำถามต่อมาก็คือแล้วเราจะทำยังไงกันดี ในส่วนนี้เราจะมาดูกันครับว่าวงการนี้เขากำลังเปลี่ยนจากการแค่พูดถึงปัญหา ไปสู่การสร้างเครื่องมือเพื่อมาแก้ปัญหานี้จริง ๆ ได้ยังไง คือเปลี่ยนจากคำพูดไปสู่การลงมือทำนั่นเอง และนี่แหละครับ คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของวงการ AI ที่มีความรับผิดชอบเลย คือการเปลี่ยนจากหลักการที่มันดูนามธรรม ฟังดูสวยหรู ไปสู่การปฏิบัติที่มันเป็นรูปธรรม จับต้องได้จริง สไลด์นี้อธิบายภาพได้ชัดเจนมาก ๆ เลย ลองดูนะครับ จากฝั่งซ้ายที่เป็นแค่หลักการกว้างๆ อย่างความเป็นธรรม ความปลอดภัย ตอนนี้มันกำลังถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นฝั่งขวาครับ คือการปฏิบัติที่จับต้องได้วัดผลได้จริง จากที่เราเคยพูดกันลอย ๆ ว่า เออ AI ต้องเป็นธรรมนะ ตอนนี้เรามีสิ่งที่เรียกว่าการตรวจสอบหรือ audit ที่เราสามารถเข้าไปทดสอบอคติของมันได้จริง ๆ นี่แหละครับคือการทำให้จริยธรรมมันกลายเป็นสิ่งที่ลงมือทำได้จริง แล้วเครื่องมือพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้ทำงานแยกกันนะครับ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการทั้งหมดเลย ที่เรียกว่ากระบวนการรับรอง AI ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆเลยนะ มันก็เหมือนกับกระบวนการควบคุมคุณภาพหรือ QC สำหรับสินค้าที่เราใช้กันนั่นแหละครับ คือทุกขั้นตอนเลย ตั้งแต่การวางมาตรฐาน ไปจนถึงการทดสอบระบบแบบเข้มข้นสุดๆ ทั้งหมดนี้ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างหลักฐานที่พิสูจน์ได้จริง ๆ ว่าโอเค ระบบ AI ตัวนี้ปลอดภัยนะเหมาะสมกับวัตถุประสงค์นะก่อนที่จะปล่อยออกไปให้คนทั่วไปได้ใช้งาน
โอเค การมีเครื่องมือดีๆ เป็นเรื่องสำคัญมากครับ แต่มันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของทางออกเท่านั้น ในส่วนต่อไปนี้เราจะมาดูวิสัยทัศน์ที่มันใหญ่กว่านั้น กว้างกว่านั้น และอาจจะทรงพลังกว่านั้นด้วย นั่นก็คือแนวคิดที่เรียกว่า AI เพื่อสาธารณะครับ
แนวคิดของ AI สาธารณะเนี่ยจริง ๆ แล้วเรียบง่ายแต่ทรงพลังมาก ๆ เลยนะครับ คือการที่เราจะเปลี่ยนมุมมองต่อ AI จากการมองว่ามันเป็นสินค้าอย่างหนึ่ง ไปสู่การมองว่ามันคือโครงสร้างพื้นฐานของสังคม เหมือนกับอะไรครับ เหมือนกับห้องสมุดประชาชน สวนสาธารณะ หรือระบบทางหลวงที่เราใช้กันทุกวัน สิ่งเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อประโยชน์ของทุกคนใช่ไหมครับ ไม่ใช่เพื่อกำไรของบริษัทไหนบริษัทหนึ่ง แนวคิดของ AI สาธารณะก็คือแบบเดียวกันเป๊ะเลยครับ คือการพัฒนาและกำกับดูแลมันด้วยเป้าหมายเดียวกัน เพื่อประโยชน์ของส่วนรวม
ตารางนี้ยิ่งทำให้เห็นภาพความแตกต่างได้ชัดเจนขึ้นไปอีกนะครับ ลองดูฝั่ง AI เชิงพาณิชย์ เป้าหมายหลักก็คือสร้างกำไรสูงสุด ข้อมูลก็เป็นของบริษัท เครื่องมือต่างๆ ก็เป็นเหมือนกล่องดำที่เราไม่รู้เลยว่าข้างในมันทำงานยังไง ทีนี้เรามาดูอีกฝั่งหนึ่ง AI สาธารณะ ที่เป็นทางเลือกที่เป็นประชาธิปไตยมากกว่า เป้าหมายคือประโยชน์ของส่วนรวม การกำกับดูแลข้อมูลทำโดยชุมชน แล้วก็ทุกคนสามารถเข้าถึงได้อย่างเท่าเทียม เห็นไหมครับว่าทางเลือกระหว่าง 2 โมเดลนี้แหละที่จะเป็นตัวกำหนดเลยว่าอนาคตของ AI เนี่ยมันจะมารับใช้คนแค่หยิบมือเดียว หรือรับใช้คนส่วนใหญ่กันแน่
และประเด็นนี้สำคัญมากนะครับ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องของการสร้างเทคโนโลยีให้มันปลอดภัยขึ้นเท่านั้น แต่แนวคิด AI สาธารณะเนี่ย มันคือการปรับสมดุลอำนาจในระบบนิเวศของ AI ทั้งหมดเลย เป้าหมายก็คือการสร้างศูนย์อำนาจทางเลือกขึ้นมา เพื่อให้สถาบันอื่น ๆ อย่างเช่น มหาวิทยาลัย ภาคประชาสังคม หรือหน่วยงานของรัฐ สามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการกำหนดทิศทางของ AI ได้ ไม่ใช่ปล่อยให้การตัดสินใจสำคัญๆทั้งหมด ไปอยู่ในมือของบริษัทยักษ์ใหญ่แค่ไม่กี่เจ้า เหมือนที่เป็นอยู่ตอนนี้
เอาละครับ เราเดินทางมาถึงบทสรุปกันแล้ว สิ่งที่อยากจะย้ำเลยก็คือ อนาคตของ AI เนี่ย มันไม่ได้ถูกกำหนดมาตายตัวนะครับ มันไม่ได้ถูกเขียนไว้แล้วด้วยเทคโนโลยี แต่มันคือทางเลือกของสังคม เป็นทางเลือกที่พวกเราทุกคนกำลังร่วมกันสร้างขึ้นในวินาทีนี้เลย ไม่ว่าจะด้วยการลงมือทำอะไรบางอย่าง หรือแม้กระทั่งด้วยการที่เราไม่ได้ทำอะไรเลยก็ตาม
ถ้าจะให้สรุปแบบเห็นภาพชัดๆเลยนะ ตอนนี้เรากำลังยืนอยู่บนทางแยกครับ ทางแยกที่มี 2 ทางให้เลือก ทางหนึ่งจะนำเราไปสู่โลกที่ AI ยิ่งเพิ่มการสอดส่องทำให้เราต้องพึ่งพิงเทคโนโลยีมากขึ้นเรื่อยๆ อาจจะเป็นโลกที่สะดวกสบายนะครับ แต่เราก็ต้องแลกมันมาด้วยอิสรภาพและความเป็นส่วนตัว ส่วนอีกทางหนึ่งคือทางที่จะนำไปสู่ AI ที่ส่งเสริมศักยภาพของผู้คนและชุมชนได้อย่างแท้จริง เป็นเครื่องมือที่ช่วยเราดีขึ้น ไม่ใช่ควบคุมเรา และนี่คือคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ทุกคนได้ลองคิดตามกันดูนะครับ อนาคตของ AI เนี่ยมันกำลังถูกสร้างขึ้นอยู่ตอนนี้ ต่อหน้าต่อตาเรานี่แหละคำถามก็คือ ใครที่เราอยากให้เป็นคนถือพิมพ์เขียวแห่งอนาคตนี้ไว้ในมือ ระหว่างคนกลุ่มเล็กๆเพียงหยิบมือเดียว หรือพวกเราทุกคน เพราะคำตอบของคำถามนี้จะเป็นตัวกำหนดโลกที่พวกเราจะได้ใช้ชีวิตอยู่ในวันข้างหน้าครับ